True AF8 ร้ายกาจคอนเสิร์ตจริง ๆ ค่ะ เหล่านักล่าฝันจากเวที Academy Fantasia ซีซั่น8 ทั้ง 24 ชีวิต ที่ต่างก็งัดทีเด็ดออกมาโชว์ในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของตัวเอง แบบไม่มีใครยอมใครเลยละค่ะ มันต่อเนื่องกับแชมป์คนล่าสุดหนุ่มต้นธนสิทธิ์ที่โชว์ลีลาแดนซ์สะบัดกับเพลง On the Floor ของ Jennifer Lopez ค่ะ ขณะที่สาวๆ แพรวา ลิ้น จอยและแอนก็ไม่น้อยหน้าค่ะ จัดเต็มกับโชว์สุดเซ็กซี่เอาใจหนุ่มๆ ในเพลง Run the World ของ Beyoncé ค่ะ จากนั้นนะคะหนุ่มคชานนทนันก็ขอลดอุณหภูมิความร้อนแรงด้วยการทำซึ้งในเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น ให้แฟนๆ ได้อินกันทั้งฮอลเลยละค่ะ ส่วนลูกอีสานอย่างหนุ่มไทยวัชรินทร์นะคะ ก็ขอเรียกเสียงกรี๊ดด้วยการประชันลูกคอกับสาวหัวใจลูกทุ่ง ดิวธนิดาในเพลงคิดฮอดของบอดี้สแลมค่ะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้เท่านั้นนะคะ ใครพลาดคงต้องตามไปดูพวกเขายกทัพไปมันกันต่อที่ขอนแก่น 18 กุมภาพันธ์นี้รอบสุดท้ายค่ะ
ร้ายกาจสมชื่อคอนเสิร์ตเขาเลยนะ AF8 ค่ะ